โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราก็คุยกันมาเยอะเหมือนกันนะพี่แมวนะ แต่ว่าก็เป็นความภูมิใจนะ
ค่ะ
ได้นำเสนออะไรที่เรารู้สึกว่านี่แหละนะฮะ Green Heart นี่แหละหัวใจสีเขียว
แน่นอน ค่ะ
นี่แหละเราทำเพื่อเพื่อเพื่ออนาคต
ใช่
because tomorrow matters
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ผมผมเข้าใจนะว่าทำไมพี่แมวอยากจะนำเสนอเรื่องต่างๆ ที่เราทำกันทุกคนเราทำกันที่ปูนอินทรีย์ใช่ไหมครับนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่พี่บอกนะคะว่า
จ้ะ
เราต้องคิดถึงว่าพรุ่งนี้เนี่ย
อืม อืม
สำคัญ
ใช่
นะเราไม่ใช่คิดแค่ตัวเราเอง
ครับ
นะ
อืม
ที่บอกว่าคำว่า sustainable development นะคะการอยู่อย่างยั่งยืนคือ
ครับ พัฒนาอย่างยั่งยืน
เราเราไม่ได้ไปเอาของพรุ่งนี้
ครับ
ของในอนาคตมาใช้
โอ้ใช่ใช่อืม
นะคะในปัจจุบันนี้
อืมฮะฮะฮะ
นี่เราก็ในในองค์กรของเรานะคะเราก็
ครับ
เราบอกว่าเราเนี่ยต้องเป็น green
อืม
นะคะเราก็ต้องมี green product ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะคะเราต้องมี solution ให้เขา
ใช่ใช่ครับ
นะคะที่ปูนอินซีเราก็
ครับ
นะคะเราก็มี
ฮะ
นะคะ
ฮะ
green solution อีก
ครับ
อีกอีกตัวหนึ่ง
ครับนะฮะ
นะคะซึ่งมามาแนะนำให้นะคะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญใช่ไหมยุ้ย
ใช่ครับนะฮะ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผมสารภาพเลยนะเเมื่อครั้งแรกที่ผมรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเมื่อประมาณสี่ปีก่อนนะโอ้โหเยี่ยมเลยโอ้คิดมาได้ยังไงตอนนั้นมีอยู่อย่างเดียวประเภทเดียว
ค่ะ
แล้วผมก็นำเอามาใช้กับบ้านของผมนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสี่ปีกว่าให้หลังตกใจไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากขนาดนี้แล้วทุกอย่างเนี่ยบรรจงคิดออกมาเพื่อตอบสนองกับทุกๆวัตถุประสงค์ของการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่รักลูกค้าไม่คิดขนาดนี้นะเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะบอกอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ มันก็เป็นมันก็เป็น
ฮะ
customer centric นะคะเราต้องถามว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรเมื่อถึงเวลานั้นเราก็ต้องใช่ไหมฮะเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านปูนซีเมนต์นะคะ
ใช่ครับ อืม ครับ ฮะ ฮะ ใช่ครับ
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง
วันวันวันนี้เน้นเน้นเน้นซีเมนต์นะซีเมนต์เลยนะซีเมนต์เลยนะ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องนะคะเอ่อ
ครับ
mortar
มอต้าเลยนะครับ
นะคะ ก็คือ
ฮะคุณกิติบุญประคองนะครับคุณกิติเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายอินซีมอต้านะทั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมด้วยเลยนะครับพบคุณกิติครับ
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณกิติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> แต่ว่า วันนี้คนละรายการกันนะ
ครับ
วันนี้คุยได้เต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงนะพี่แมวนั่งอยู่นี่ไม่มีพลาด
เวลาห่วงคือห่วงที่พี่เรานั่งอยู่ด้วยเนี่ย นะคะ
<laughs>
วันวันนี้เนี่ย
อ่ะพี่แมวเริ่มครับพี่แมวเริ่มครับ
คือ คุณกิติเนี่ยทำ
ครับ
อินซีมอต้านะคะ
ครับ
เราก็เริ่มมาจากอะไรนะคะทุกครั้งที่เราเริ่มอะไรเนี่ยนะคะเราจะเริ่มจาก
อ่า อืม
strategy house นะคะหรือบ้านของกลยุทธ์ของเรา
อ่ะ อ๋อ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 
นะคะ ก็ลองดู
เอออันนี้อันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อน
นะคะ นะคะทุกอย่างที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะคะเราลองดูนะคะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่เขาบอกว่า
อืมอืม ครับ ครับ
ซี เอส อาร์ หรือ Corporate Social Responsibility นะคะ
ครับ ครับผม
ดูในรูปหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ก็คือ
อืม
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
triple bottom line เราจะพูดทุกครั้งเลย
อืมอืม
นะคะ คือที่เราบอกว่าจาก
อืม
สาม
ครับ
สามอย่างที่เราต้องดูเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคม
สังคมครับผมครับ
นะคะเราดูว่าเราเนี่ย
ฮะ
strategy house ของเราเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะ
ครับผม
คือเราต้องการจะ create
อืม
creation of value
ครับผม
นะคะ
ฮะฮะ
เราก็บอกมาว่าเราต้องมี
สร้างคุณค่าเราจะสร้างคุณค่าอือฮึ
ใช่ก็จะเห็นว่า
ฮะ
เราสร้างคุณค่าของเราได้เนี่ยนะคะก็คือเศรษฐกิจ
ฮะ ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทางด้านซ้ายเนี่ยคะก็คือเราต้องมี
อืม
sustainable development นะคะก็คือการที่พัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะแล้วเราก็ต้องมีทางขวานะคะก็คือเราต้องมี
ครับ ครับผม ฮะ
ซี เอส อาร์ คือ social responsibility นะคะเราถึงประกอบเป็นในตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณกิติเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่า
ครับ ครับ ฮะ ครับ
solution อันหนึ่งที่เรา provide ให้
ครับ
นะคะ
ฮะ
ของบริษัทเรานะคะก็คือว่าเรามี
ครับ
INSEE Mortar
อืม
นะคะ INSEE Mortar Map
ฮะ ครับ
INSEE Mortar เนี่ยนะคะต้องให้คุณกิติเขาเป็นคนอธิบาย
ฮะ อธิบาย อ่านะครับคือคือคือจะบอกว่าอ่าสิ่งที่คุณกิติคิดมาเนี่ยที่ที่แผนก
นะคะ
mortar คิดมา department ของนี่คิดมาเนี่ยคิดมาบนพื้นฐานเมื่อกี้ creation of value ที่ที่ที่เอิ่มพวกเราจะคิดอะไรทำออกมาเนี่ยเราจะ
ถูก ต้องค่ะ ใช่
ฮะ
คิดบนพื้นฐานอันนี้ให้ท่านได้เห็นเมื่อกี้นะครับนะฮะและที่ตกผลึกมาเป็นเรื่องของ
ถูกต้อง ค่ะ
mortar เนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้ที่คุณกิติจะนำเสนอ
ค่ะ
ครับผมครับ
เชิญเลยครับอ่าฮะ
ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นขอแนะนำผลิตภัณฑ์มอต้าก่อนนิด
ครับ
ค่ะ
นึงนะฮะผลิตภัณฑ์มอต้าเนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยก็ให้นึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
ครับผม โอ้ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะฮะพร้อมใช้งานนะฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอโอ้
ใช่
แค่เติมน้ำก็ใช้งานแบบง่ายๆนะ
โห
แค่
ครับ
อ๋อ
แค่เติมน้ำก็จะดื่มได้เลย
โอ้ย
อย่าดื่ม
<laughs>
โอ้ย
นะคะ
พี่
ครับ
เอาอย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่าคือจริงๆ concept มันเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
ครับ
ท่านผู้ชมเราจะคุยกันขำๆอย่างนี้นะแต่
ค่ะ
concept เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
มันง่ายเหลือเกิน
ค่ะ
ครับผม
ที่จะใช้แค่เติมน้ำ
ครับผม
ถ้าคุณมานั่งผสมผสมอะไรเดี๋ยวไอ้หนุนผิดไอ้นี่ผิด
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องมาใส่ทราย
อ่ะ
นะคะก็หมายความว่าปกตินะคะบะหมี่เนี่ยเราจะต้องซื้อบะหมี่มาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ฮะ
เราก็ต้องมาใส่
อ่า
ถั่วงอกเครื่องปรุงอะไรอันนี้ไม่ใช่
ฮะ
อ่าอ่า
ทุกอย่างทำสำเร็จมาแล้วใ
อ้าวอ้าว
ครับ
ส่น้ำตามสัดส่วนนี้
อ่ะ
ครับ
แล้วก็ฉาบได้เลย
โอ้โ
ฮะฮะ
ค่ะหรือ
หมันจะง่ายป่าน
ครับ
ก่อได้เลย
นั้น
ครับ
นะคะ
อืม
อืม
ก็คือ
นะฮะ
มันเหมาะสำหรับงานที่ทำสำหรับตึกสูง
ครับ
นะคะหรือคนไหนที่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญบางคนว่าช่างปูนคนนี้ก็ใส่น้ำมากไปน้ำน้อยไปใส่ทรายมากไปใส่
อ่า อ่า อ่า
ใส่ปูนน้อยไปอัน
ไปใช่
อ่าใช่ใช่
นี้มันเป็นมาตรฐาน
บางทีขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ
กับอารมณ์ไงวันนี้หงุดหงิดมาออกจากบ้านมา
อืม
<laughs> เมียไม่ยอมคุยด้วยมาถึงปั๊บใส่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 
เนี่ยยุ้ยยุ้ย
ครับ
ครับ
ยุ้ยไม่เคยเป็นช่างปูนให้คุณกิติพูดนะคะ
โอ้
<laughs> ครับก็ก็ไอตัวนี้นะฮะออกแบบมาเฉพาะทางเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับฮะ
ค่ะ
สำหรับแต่ละแอปพลิเคชัน
ครับ
มันเป็นการจัดการปูนเป็น solution การใช้งานที่หน้างานเลยนะฮะทำให้งานให้มี
ครับผม อ่ะ ผมผมผมไปนั่นเลยนะ
ค่ะ
ประสิทธิภาพนะครับ
ครับผมนะครับ
อันนี้ก็เป็นโรงงานของเรานะฮะเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โห สวยอย่างนี้ใช่เหรอ
นะครับครับผม
โอ้โห
โหเวลายุ้ยผ่านไปเนี่ยไม่ใช่โรงงานสวยอย่างเดียวนะคะเอ่อเอ่อ
ฮะ ฮะ
ที่ทำงานค่ะสำนักงานค่ะ
ครับ
สวยมากเลยนะคะทันสมัยมากเลยค่ะ
ครับ
ฮะ
ดูดีมากค่ะพี่มาเป็นคนออกแบบเอง <laughs>
เอ้ย อ่ะชมหน่อยนะครับแหมพี่นา
สวยทันสมัยมากเลยค่ะมี
ครับผม
โอ้นี่นี่
ต้นไม้ดูดีอะ
จะค่อน
โอ้นี่
ค่ะ
ข้างโดดเด่นเวลาขับรถผ่านไป
นะนะนี่เวลา
ค่ะใช่
นะฮะ
โปรเปจะสวยอย่างนี้แหละนะ
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
นี่นี่โรงงานมอต้าของเรานะครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับต่อไปเลยนะครับมา
ครับ ก็มาเริ่มดูว่า
ฮะ
mortar เนี่ยมันผลิตยังไงนะฮะมันเป็น
จ้ะ
Green Solution ยังไงนะฮะมันไปไปมีส่วนร่วมยังไงในหัวใจสีเขียวนะครับเริ่มต้นก่อน
ครับครับ ครับผม ฮะ
raw material ก่อนนะครับที่เราใช้ในการผลิตนะฮะ
อ่าอ่า อ่า
เราเลือกที่เรียกว่าหินปูนเป็นหินบดนะครับ
limestone ครับผม
ครับผมเอามาบดปกติ เนี่ยที่ที่ไซต์งานเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใช้ทรายธรรมชาตินะ
crushed crush อืม ครับ
อืม
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทรายเนี่ยค่อนข้างหายาก
ครับ
แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็หินปูนตัวนี้เนี่ยเป็นหินที่ใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์ซึ่งเรามีอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะก็เป็นเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมที่น้อยนะครับผมเอามาใช้แทนทราย
ฮะฮะ ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
process ในการผลิตก็ค่อนข้างง่ายครับเอาปูนซีเมนต์มานะฮะแล้วก็เอาหินมาอบมาบด
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็เติมสารเคมี
ครับ นะ
เข้าไปนะฮะเพิ่มประสิทธิภาพของมัน
ฮะ ครับผม
นะครับแล้วก็
แล้วก็ได้ออกมาเลยเหรอ
ผสมด้วยเทคโนโลยีนะฮะเป็น dry process dry mixing นะฮะตัว plant ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยจะทันสมัยที่สุดจากยุโรปนะฮะเราเลือกใช้ของประเทศออสเตรเลียออสเตรียขอโทษนะครับครับออสเตรียนะฮะ
อ่าอ่าอ่า dry mixing dry mixing ครับผมนะฮะ ฮะ อืม โอ้โห ออสเตรียครับครับ นี่ฮะแล้วก็เลยออกมาเป็น Mortar Products อย่างที่เห็นนี้
mortar ครับผม
ค่ะ
นะครับไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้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 ตรงเครื่องที่ทำเนี่ยเอ่อ dry dry mixing process เนี่ยคือไอ้ตัวตึกสูงๆที่เราเห็นนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่มองเห็นก็คือนั่นสวยนะใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครับผม
แล้วข้างบนเราก็ติด
เหรอ ฮะ
นกอินทรีนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
มองเห็นประมาณ
<laughs>
ฮะ
ห้ากิโล
<laughs> แล้วเกาะอยู่อย่างนั้นไม่บินไปไหนเลยนะไม่บินไปไหนเลยนะครับโอเค
ไม่ไปเลยค่ะ ก็คอยดูคุณกิติทำงานตลอดเวลา
ครับ
<laughs> โอเคต่อต่อครับโอ้นี่เห็นจัด
นะเราจะรู้ว่าเราจะเป็น Green Solution ยังไง เมื่อกี้บอกแล้วว่าเราไม่ได้ใช้ทราย
อ่า ครับ
ครับอืม
นะคะเราใช้เราใช้
ฮะ
หินปูน
limestone หินปูนเนี่ยนะคะ
หลักสูตรญี่ปุ่นครับผม
ครับอืม
มา crush
ฮะ
นะคะแล้วก็
ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เรา
ฮะ
green นะคะ
ครับผม
ฮะ
ตัวนี้เลยฮะเทคโนโลยีถือว่าเป็นรายแรกของเมืองไทยเลยนะฮะที่เราใช้ตัวที่เรียกว่า
นี่ อืม นี่นี่ขอคุยขอคุย ฮะ
waste heat นะฮะ
ครับผม
จากโรงงานปูนซีเมนต์ซึ่งปกติเนี่ยโรงงานปูนซีเมนต์เท่าที่ทราบนะครับมันก็จะมีการปล่อยความร้อนทิ้งเข้าสู่บรรยากาศนะครับ
ครับ ครับ ใช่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 ไอ้พ่นมันไปเนี่ยฮะ
เรา เก็บความร้อนตรงนี้มาใช้อบ
นั่น โอ้โห
ใช่
นะฮะหินปูน
คือจริงๆปกตินะคะเขาพี่แมวก็
ฮะฮะฮะ
เหมือนจะรู้เหมือนกันนะคะก็พอดีอยู่ปูนนี่มานานแล้ว
เอาเอาเอาช่วยกันคุย จ้ะ
ก็เวลามันเผานะคะด้วยความร้อน
อ่าฮะ
พันแปดร้อย
มาก หรือ
ครับ
มากกว่านั้นนะคะ
หรือเกือบหรือเกือบ
ฮะ
เกือบสองพัน
สองพัน
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ามีไซโคลน
องศาเนี่ย จ้ะ
ฮะ
ฮะ
นะก็คืออบเข้าไปเรื่อยๆอบเข้าไป
ครับ
มันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เรื่อยนะคือไซโคลนหนึ่งไซโคลนสองไซโคลนสาม
ใช่ใช่โอ้
ถึงห้าเลยฮะ
ไซโคลนสี่ไซโคลนห้า
โหมันมันลอยขึ้นมา
อืม
ฮะฮะ
ที่ไซโคลนห้าแล้วยังเหลืออีก
ฮะ
โอ้
ก็ต้องปล่อยทิ้งไปใช่ไหม
ครับ
ทีนี้
แต่คุณกิติเขาไม่ยอมทิ้งค่ะ
ครับ
นี่
อืม
เขาก็เอากลับมาเนี่ย
นี่ อืม
มาอบ
ครับอบ
ฮะ
นะคะ
นะฮะ
ครับ
ให้มันแห้งเมื่อกี้มันเป็น dry process
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคุณ
ฮะ
ครับผม
กิติ dry mixing คุณกิติเขาก็ไปต่อท่อ
dry mixing ฮะ ฮะครับ อ่ะ
ต่อท่อแคปตัวนี้ออกมาเอา
อ่
hot
จับออกมา
า
gas ตัวนี้ออกมาแทนที่จะปล่อยทิ้ง
โอ้โห
แทนที่จะปล่อย
ดูดิ
นะฮะ
ทิ้ง
ฮะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคนที่ลด ซี โอ ทู นะเขาเอาคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปคุณกิติไม่ยอม
ไม่ยอมฮะอืม
เป็นคนเดียวที่ยังสู้อยู่ทุกวันเนี้ยโอ้โหมัน
เอามาเอากลับมาเอากลับมาใช้อีกนะ
อะไรขนาดนั้น ครับ
ครับ
คะเพราะ
ผม
ครับ
ฉะนั้นไอ้
ฮะ
ไอ้เอ่อ
ฮะ
waste
ครับ
นะคะก็คือสิ่งที่ waste heat เนี่ยค่ะที่
ครับ
นะ
กลับไปเนี่ยมันเอามา
ฮะ
dry
ครับ
นะคะเอามาทำให้ให้วัตถุดิบเนี่ย
ฮะ แห้ง
แห้ง
ครับผม
ครับผม
เราก็ประหยัด
ประหยัด
นี่
น้ำมันดีเซลปกติเนี่ยถ้าเราคำนวณกลับนะฮะต่อปีเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ถึงหนึ่งล้านลิตรแต่นี้ถ้าเราใช้ไอตัว
ฮะ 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 โอ้โห
waste heat เข้ามานะครับ
จ้ะฮะ
มันจะลดได้เลยครับปีละหนึ่งล้านลิตร
ครั้งแรกพี่แมวก็ พี่แมวก็สังเกตนะคะพี่แมวบอกโอ้อย่างนี้เราน่าจะสร้างโรงงานอบผ้า
<laughs>
แบบนั้นดีไหมเนี่ย มันคงจะดีเหมือนกันนะหรืออบอะไรก็ได้นะ
อ่ะ
อืม
คะเพราะว่า
ครับ
ฮะฮะ
จริงๆแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยว่าเราประหยัดไปเท่าไหร่
ฮะ ครับ
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็น
ครับ
Green Solution อันหนึ่งนะคะ
ครับผม
อืมครับผมอ่ะต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่ฮะ
ตรงนี้ก็มาถึง Product ว่าผู้ใช้งานเนี่ยนะฮะเราได้
ครับ
value อะไรจากตัวผลิตภัณฑ์ mortar นะฮะเนื่องเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นเราเรียกว่าเป็นวัสดุก่อสร้างสมัยใหม่
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นการจัดการที่ไซต์งานนะฮะออกแบบโดยเฉพาะให้ตรงกับแอปพลิเคชันตรงกับ
ครับ
requirement ของแต่แต่ละการใช้งาน
อืม สิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมคะอย่างเช่นเขาต้องการจะฉาบนะคะ
ครับครับ
ฮะฮะ
เราก็มีสำหรับเขาสำหรับฉาบฉาบอะไรฉาบอิฐมวลเบาเราก็มีใช่ไหมคะ
ฉาก อิฐมอน ครับ
อืมอืม
ฉาบสมมุติเราจะทำเนี่ย
อิฐ
ฮะ
เออเออซาลาเปาเขาเรียกว่าอะไรนะปูซาลาเปา
ครับไอ้
เออ
มันคืออะไร
ปูนติดกระเบื้องติดกระเบื้อง
ปูนปูนติดกระเบื้อง
อ๋อเขาเรียกปูนซาลาเปาเหรอ
เราก็มี ครับ
แม่ใช่ไหมคะทีนี้
อ๋อ
ฮะ
ติดเขามาทำเป็นก้อนๆไงมันก็เลยเหมือนซาลาเปาปั้นซาลาเปา
อ่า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  อ่าครับครับ
พี่แมวก็รู้แค่นี้
อ่า
เดี๋ยวไปถามว่าขนมจีบมีไหมไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็มี
อ่า
ครับ
ก็คือเขาจะทำเฉพาะทางเพราะฉะนั้น
อ่า อ่า
ครับ
value proposition หรือสิ่งที่เขาจะต้องได้เนี่ยค่ะอย่างยุ้ยอยากจะได้อะไรเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าทำเฉพาะ
ครับครับ ครับผม
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเอ่อเอ่อ product หนึ่ง product fit all ไม่ใช่
ครับครับครับ
ครับผมครับอืม
ค่ะ
อืมนะนะ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อดูถึง value นะฮะจะได้ประโยชน์หมดเลยนะฮะสามารถแบ่งกลุ่มของผู้ที่ได้รับประโยชน์ได้ออกมาเป็น
ครับ อ่ะต่อต่อครับผม ฮะ
สี่ กลุ่มได้เลยนะฮะผู้ที่ใช้งานโดยตรงก็คือ
ครับผม ฮะ
contractor หรือ developer เนี่ยนะฮะเขาก็ได้เลยฮะเรื่อง
ครับ
cost ในเรื่องของ quality นะฮะทำงานได้เร็วนะฮะ cost ประหยัดนะครับสามารถ manage manage ทุกอย่างได้เลยฮะ
ครับผมฮะ ใช่ฮะ ถูกต้องฮะเพราะทุกอย่างเป๊ะๆใช่
raw material ทุกชนิดที่ไซต์งานนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้ไซต์งานเรายิ่งเข้มงวด
ครับ ครับผม ฮะ
แล้วถ้าเราใช้วิธี mix ที่ไซต์งานแบบก่อนนะครับก็คือใช้ซีเมนต์ใช้ทรายมา mix มันทำให้ไซต์เปอะปะ
เลอะเทอะเลยโอ้โห
เยอะเทอะครับน้ำไหลทรายไหล
ใช่
เดินเข้าไปเนี่ย
ครับผมตัวนี้นะฮะมาช่วยมาช่วยจัดการ
ฮะฮะฮะ ครับครับ สะอาดขึ้นเยอะไซส์สะอาดอืม
สะอาดขึ้นเยอะครับผมอืม
ค่ะ
นะฮะฮะ
แล้วก็บางทีเขาต้องแบกขึ้นไปไงคะ
ใช่ครับ
สำหรับ ตึกสูง
ใช่ครับ
ครับผมอืม
นะคะ
ใช่ครับ
ก็แบบว่าไอ้ไอ้ทำอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ยต้องแบกขึ้นไป
ฮะ
แบกทั้งทรายทั้งปูนไป
ครับ
ปูนขึ้นไปผสมกันข้างบนนะอันนี้
ผสมกันโอ้โหยุ่งยากครับ
ครับ
เขาก็เอาถุงหนึ่งขึ้นไปเลย
ฮะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สบายเลยนะฮะ
นะฮะ ครับผม
ค่ะ
แค่ใช้น้ำก็ลงตัวแล้ว
ใช่
ครับครับ
นะฮะครับอ้าว
ใน
ฮะต่อต่อนิดนึงครับก่อนจะพักฮะ
ในส่วนโทษนะฮะในส่วนของ Architect นะครับ Architect เนี่ยเขาก็ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ตรงกับแอปพลิเคชันที่เขาอยากได้
ครับผม อืม
นะครับเนี่ยนะฮะเราดีไซน์ให้
ฮะฮะ
meet requirement นะฮะของ
ครับ
Architect เองเลยนะฮะ
คุณเอาจะเอาวิจิตรวิสมาลาขนาดไหนเอาเราเราคิดว่าเราพอจะ
ได้ครับ ฮะ
ไหวละพอจะไหวอ่านะ
ฮะฮะฮะอันนะ
ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังฮิต
ฮะ
bare concrete เวลาเห็นไหมตามผับอะไรอย่างเงี้ยไม่
ฮะ
ฮะ
ต้องทาสี
ไม่ทาสี
ใช่
คือเขาเขาเรียกว่า minimalist
ครับ
อืม
ก็คือว่าน้อยแต่ดูดี แล้วมันสีปูนก็เป็นสีธรรมชาติ
นะ ใช่
ฮะ
ปูนกับไม้เนี่ยนะคะปูนดิบๆกับไม้
ฮะ ฮะ ฮะ
ที่แต่เวลามันจริงๆทำยากนะคุณกิติ
นะ
ครับ
เขายังมี
อืม
skim coat ใช่ไหมคุณกิติเขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่สำหรับทำให้ดูเรียบค่ะ
ใช่ฮะ
ครับผมนะฮะเนี่ยขนาดนั้นเลย
ครับผม ฮะ
นะฮะอ่ะต่อต่อยหน่อย
ช่างปูนช่างปูนนี่ก็ได้เลยนะฮะเพราะว่ายิ้มเลยไม่ต้องไปแบกทรายแบกปูนมาผสมผสมแล้วก็ยากอีกนะฮะอันนี้ฉีกถุง
ยิ้มเลยยิ้มเลย ยิ้มเลย ใช่ ใช่ ครับ
ค่ะ
มาผสมน้ำคุณภาพ
อ่า
ค่ะ
นิ่งด้วย
ครับ
นะครับเจ้าของบ้านก็ได้คุณภาพ
นะฮะ
ค่ะ
ฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่ที่
ครับ
ค่ะ แล้วกลุ่มสุดท้าย
ฮะ กลุ่มสุดท้ายฮะ
ครับก็จะเป็นเจ้าของบ้าน homeowner นะ
อ่าฮะ
ใช่
ฮะ
ที่ที่
ค่ะ
นี่นี่ยืนยันเลย
ที่ happy เลย
ค่ะ
นะครับ happy เลย
ได้ผลงาน
แน่นอน
นะฮะได้ผลงานที่ดีเนียนฮะ
เอามือจับนี่เนียนโอ้โหเหมือนผิวของภรรยานี่
ครับผมฮะ
เพราะฉะนั้นก็มี สี่กลุ่มใช่ไหมคะ
ฮะครับผม
ครับ
กลุ่มผู้รับเหมานะคะ
ครับ
ครับ
กลุ่ม
ฮะ
architect หรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ
ฮะ
ครับตัวช่าง
ผู้ที่ตัวตัวช่างเองนะคะช่างปูนเองแล้วก็แล้วก็
ครับผมและ อืม นะ
เจ้าของบ้านครับ
เจ้าของเจ้าของบ้านค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะอ่ะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะนี่ให้ท่านได้ได้พอรู้จักที่มาที่ไปของมอต้าก่อน
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาจะ run แบบรวดเร็วปรื๊ดเลยให้ท่านเห็นว่าโอ้โหมันมีอะไรที่จะตรงกับความต้องการของท่านผู้ชมบ้างนะฮะสักครู่ครับ
ค่ะ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ที่รักนี่ไงห้องรับแขกของเรา
สวยจัง
นี่ห้องนอน ขอบคุณมากนะครับทำบ้านสวยได้ดังใจเราเลยครับ
ปูนก่อฉาบง่ายที่ได้ดังใจก็ได้ใจลูกค้าแหละครับ
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริง ๆ เลย งานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะ ลูกน้อง happy นะ ผมก็ happy
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
นะกลับมาชมรายการกันต่อนะครับ คราวนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะพี่แมวนะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าเรา
เรามีหลากหลาย
โอ้โหเราคิดมานี่นะ เอาใจสุดๆเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนยังไง
ใช่ เนี่ย มีหมด
สอบถามความเห็นมาแล้วสนองตอบทันที
ใช่
นะครับอ่ะขอขอไปเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ดูอันนี้เลยครับ
ครับ
นะฮะคุณทิติไปแบบรวดเร็วเลยฮะ
ก็ ฮะผลิตภัณฑ์ของเราแบ่งตามรูปแบบการใช้งานนะครับหมวดสีเขียวเริ่มต้นด้วยหมายเลขหนึ่งเนี่ย
ครับผม ครับ
สำหรับงานฉาบโดยเฉพาะนะฮะและข้างในก็จะมีหลากหลายนะฮะจะฉาบบนอิฐมอญอิฐมวลเบานะฮะผิวคอนกรีตนะครับ
งานฉาบโดยเฉพาะ ครับ ครับ ได้หมดเลยครับ
หมวดการปูระดับปูปูระดับนะครับงาน
ครับผมปรับระดับครับปรับระดับ
ปรับระดับ
ครับผมครับ
ค่ะ
นะครับ
ผมครับ
งานติดกระเบื้องนะครับ
นี่ได้ได้หมดเลยนะครับ
นะฮะแบ่งออกเป็นสี่หมวดใหญ่ๆ
อ่าเขาเรียกกาว
ค่ะ
นะครับ
ซีเมนต์นะฮะเอานะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวเข้าไปดู
ครับเอาดูงานฉาบ
ฮะงาน
ค่ะ
ปุ๊บ
ฉาบ
นี่
ไอตัวนี้ก็เป็นตัวปูนฉาบเบอร์สิบเอ็ดของเราสีแดงเขียวนะฮะตัวนี้เหมือน
ฮะ ครับผม
ค่ะถ้าสีเขียวนี่คือ
คริสต์มาส
ฮะ
ฉาบ
ฉาบอย่างเดียวครับผม
ฉาบฉาบอย่างเดียวเลยนะครับ จะเป็นฉาบละเอียด
ฮะ
จะเป็นฉาบอิฐมวลเบานะฮะสุดแท้แต่นะฮะ
มวลเบาใช่ครับ นะฮะ
โอ้โห มีมีฉาบอิฐมวลเบาละเอียดพิเศษด้วยเหรอ
ที่ฉาบ ใช่ครับผม
โอ้โห คุณจะเอาเนียนขนาดไหนกันนั่นน่ะ
<laughs> ลูกค้าบางรายชอบแบบเนียนๆครับผมครับครับ
ผนังนะไม่ใช่ผิวนะ โอ้โห
อ่า
เอา
อืม
เอาเลย
ขนาดนั้นนะฮะ มี
ฉาบผิวคอนกรีตก็มีเพราะ
อย่าอย่าไปฉาบหน้าแล้วกันอืมค่ะ
<laughs> นะฮะคือคือจะมีเยอะมากเลย
ครับ อันนี้
ค่ะ
ผิวบางพิเศษ
นะฮะตัว ฮะผิวบางพิเศษ
ค่ะ
โอ้ อันนี้โทษนะ
อย่างที่ทางพี่แมว
อันนี้
เมื่อกี้บอกว่า
เรียนให้ทราบ
นะ
คือคือมันแบบว่าเรียบแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ที่เรียกว่า skim coat ใช่ ไหม
skim coat ใช่
คือให้มันแบบว่า
อืม ครับครับ
เนียนเลย
เนียนเลย
โอ้โห
ตัวนี้ไม่มีไม่มีไอตัวตัวตัวที่เป็นเม็ดหยาบเลยนะฮะเนียนออกมาเหมือนแป้งผู้หญิงเลยครับผม
ฮะ ครับถ้าถ้า เหมือนแป้งเลยถ้าพูดไปภาษาผมนะ พวก sensitive skin นะฮะพี่แมวเริ่มหมั่นไส้แล้วผมรีบไปดีกว่า
<laughs> ครับผม
อ่า
<laughs> ไปไปงานก่อครับ
งานก่อ
สี สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินฮะหมวดสีน้ำเงินขึ้นต้นด้วยเลขสองนะฮะ
สีน้ำเงินนะฮะ ฮะ ครับเลขสองหมดเลยนะครับ
สำหรับงานก่อทั่วไปอิฐมอญอิฐบล็อกนะครับนี่นะฮะตัวอิฐมวลเบา
ครับผม นี่นี่ ไอ้นี่ผมรู้จัก
ต้องก่อพิเศษนะฮะเพราะตัวนี้ต้องแบบก่อบางมากๆนะฮะเหมือน
ฮะฮะ อ่า
ค่ะ
ฮะ
กาทากาวเลย
มันทา
ครับผม
นะฮะ
กาว
นะฮะตัวนี้นะครับเพราะ
ตัวนี้ นะครับปูนเทปรับระดับนะฮะ
อันนี้เป็นไงอันนี้เป็นไง ปรับระดับ
อันนี้จะกึ่งๆคล้ายๆงานคอนกรีตนิดนึง
แต่มันสีน้ำตาลอันนี้
อย่าง นะมันสีน้ำตาลหมวดสีน้ำตาลนะฮะสำหรับงานพื้นโดยเฉพาะถ้าเราต้องการปรับความหนา
ครับ ให้ผิวเรียบ พื้นเรียบ
ได้ความหนาครับได้เรียบด้วย
ความหนา
โอ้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 โอ
นะฮะก่อนที่เราจะปูกระเบื้องปูพรมปูแกรนิตอะไรพวกนี้นะฮะใช้ตัวนี้เลยง่ายเลยผสมน้ำนะฮะนี่
้ ฮะ ฮะ อ๋ออย่างนั้นนะครับ ฮะ และอันนี้อะไรฮะ กาวซีเมนต์ปูกระเบื้องไอ้ไอ้นี่ป่ะที่พี่มาบอกอะไร
หมวด ปูน
ซาลาเปาอ่ะ
อ่าใช่
อ๋ออันนี้เหรอฮะเหรอฮะ
ฮะฮะจะใช้ทดแทนวิธีแบบเก่า
อันนี้
นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเราต้องผสมซาลาเปาแล้วก็กระเบื้องมาแปะนะฮะบางอันก็กลวงมั่งไม่กลวงมั่งนะฮะ
อ่า
นะเดินเหยียบไปดังก๊อกก๊อก
แต่ ก็
อ่า
จะแตกไม่แตกแล้ว
เพราะมันแปะอ่ะมันแปะเป็นก้อน
ครับ ใช่ครับอืม
เอ อ
ๆพอเดินมันก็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 
โอ้โหนี่รู้หมดเลยปานประหนึ่งว่าไปทำเองหมดแล้วนะฮะ
ฮะฮะฮะ ครับ
ครับครับเอาเอาเอาดูภาพรวมดูภาพรวม
ครับ
นะฮะนี่
สำหรับสำหรับ mortar เนี่ยนะฮะส่วนมากก็จะเป็นเหมือนงาน
ครับ
decorative นะฮะมันจะอยู่ภายนอกทั้งหมดเลยนะฮะพวกปูนอินทรีย์เพชรอินทรีย์อะไรเนี่ยก็ใช้งานโครงสร้างนะฮะตัวนี้เลยเอามาตกแต่งนะฮะปิดผิวให้สวยงามนะฮะ
อืมอืม ครับ ครับครับ นี่นี่ ครับ
ค่ะ
ทำให้เสร็จทั้งงานติดกระเบื้องงานฉาบทุกอย่างนะฮะตั้งแต่สระน้ำจนถึง
ครับ
ถึง
นี่เลยนะครับนี่ก็เป็นภาพ
ครับ
perspective บ้านของพี่แมวที่กำลังสร้างอยู่นะครับนะฮะก็ยังปิดงบไม่ลง
สามปีไม่เสร็จ มัวแต่ใช้ mortar อยู่เนี่ย
มัวแต่รอผลิตภัณฑ์
รอผลิตภัณฑ์คอนกรีตรอผลิตภัณฑ์ mortar ของกิตินะคะ
ครับนะฮะเอาละครับ เดี๋ยวพักอีกสักครู่นึงนะครับ แล้วก็กลับมามีมีมีพิเศษนิดหนึ่งอันนี้เอ่อล่าสุดเลยล่าสุดที่คิดขึ้นมาแบบชนิดที่เรียกว่าลูกค้าอยากได้ทำให้นะฮะลูกค้าบอกมากิติจัดให้อืมนะฮะสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ที่รักนี่ไงห้องรับแขกของเรา
สวยจัง
นี่ ห้องนอน ขอบคุณมากนะครับทำบ้านสวยได้ดังใจเราเลยครับ
ปูนก่อฉาบง่ายที่ได้ดังใจก็ได้ใจลูกค้าแหละครับ
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิล ช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริง ๆ เลย งานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะ ลูกน้อง happy นะ ผมก็ happy
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เอาละฮะทีนี้ก็มาที่พิเศษจริงๆ
ครับ
ที่ว่าทำเพื่อลูกค้าเลย
ครับผม
ขอกันมานะฮะทดลองดูแล้วนะฮะอ้าวทำให้ได้
เป็น innovation ใช่ไหมคะเป็น
จัดเลย ครับ
ครับ
เป็น product ที่แบบว่า
ฮะ
คิดขึ้นมา พี่หมอก็ไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อเขาก็ลองมาทำให้ดูเขาก็มาใส่กระกระปุกสองอัน
ฮะ อ่าฮะ
อันนึงก็เขย่า
อ่า
เอ่อก็เห็นเป็นแบบหนึ่งอีกอันหนึ่งเดี๋ยวให้คุณกิติอธิบายค่ะ
อ่า เหรอเหรอมันมันเป็นอะไรเนี่ยผมผมยังเออเออยังเออเอออยู่นี่มันมันคืออะไรอันอันอันที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือคือปูนปูนซีเมนต์ที่ฝุ่นน้อยนะครับ
ฝุ่นน้อย
ปกติเนี่ยเวลาช่างปูนที่ใช้งานเวลาฉีกถุงปูนนะมันก็จะฟุ้งนะฮะแล้วก็ก็เม็ดอนุภาคของปูนซีเมนต์ถ้าเข้าจมูกเข้าปอดเนี่ยนะโอ้โห
ครับ ใช่ มันเหมือนแป้งเลยนะเหมือนคนทำแป้งหก
ฮะฮะ
มันขึ้นไปขนาดนั้นนะ
ใช่ฮะเม็ดมันละเอียดมาก
ฟุ้งเลย แล้วอันนี้อ๋อ
นะครับ
dust dustless
ฮะ
ฮะ
ฮะคือ
ตัวนี้ดีไซน์โดยเฉพาะเลย เราใช้สารเคมีแต่ก็เป็นสารเคมีธรรมชาตินะฮะมาผสมทำให้อนุภาคของปูนซีเมนต์เนี่ยมีน้ำหนักที่หนักขึ้น
ครับ
ฉะนั้นเวลาช่างปูนฉีกถุงเทลงกระบะอะไรพวกนี้มันก็ไม่ฟุ้งมันลงไปเลย
ฮะ ครับ
อืม
นะฮะจะอันนี้อันนี้จะเป็นเป็นตัวตัว
ดูดูดู คำนึงถึงสุขภาพ
สุขภาพโดยเฉพาะเลย
ใช่ ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็น green
ครับ
อันนี้เป็น
ครับผม
ใหม่ล่าสุด
ครับผม
ครับนี่คนละอันกับถนนไร้ฝุ่นนะ อันนี้คือปูนถุงไร้ฝุ่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่ะนะฮะมาดูนี่ครับ อันนี้คืออันหนึ่ง
อีก ครับผม
เมื่อกี้เป็น Product ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เรามี Service ค่ะ
ฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็น Service Innovation นะฮะ
คือ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกตึกสูงนะฮะงานที่เป็น
ฮะ อืม
High Rise Building ต่างๆหรืองานขนาดใหญ่นะฮะแต่ก่อนนี่โอ้โหต้องเอาปูนลำเลียงเข้าไปเป็นถุงไปกองเก็บโอ้โหต้องแบกขึ้นไปชั้นสูงๆ
ครับ ได้ครับ ใช่ใช่สิฮะ อืม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ฮะจัดการให้เสร็จเลย เป็นระบบปิดนะฮะ
โดย
เป็นปูน mortar เอามาเก็บไว้ในไซโลที่ไซต์งาน แล้วก็ปั๊มผ่าน
ครับ
ไม่มีถุงนะคะ
ระบบเลยไม่มีถุงแล้วฮะ
ฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ปั๊มขึ้นไป
นะฮะ
แล้วก็ฉีดเลย
ฉีดเลย
ฉีดเอาทางทางท่อนี่เลยนะ
ทางท่อนะฮะ
อ่า
อย่าง
แล้วเร็ว
นะครับครับ
นี้เลยนะ
ด้วยใช่ไหมฮะเร็ว
เร็วด้วยวันหนึ่งเนี่ยเยอะกว่าถ้าเราใช้แบบวิธีดั้งเดิม
เร็วมากเลย
ครับผม
ห้าเท่าถึงสิบเท่า
ห้าเท่า
โอ
นะฮะแล้วแต่สายงานที่เตรียม
้ย
อืม
นะฮะ แล้วก็ช่วย
เขาเลยไม่เขาเลยไม่มาทำที่บ้านพี่แมวแล้วเสร็จเร็วไป
ฮะ ครับครับ
<laughs> เดี๋ยวบ้านพี่แมวจะเสร็จเร็ว
อ๋อนี่นี่นี่นะนี่คืออินซีพ่น
ค่ะ
ครับ
นะฮะตกลงก็คิดมาใหม่เลยทั้งตัว Product และตัวบริการ
ใช่
ครับผม
นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะ
ค่ะ สน
ทำให้
สนองตอบความต้องการของลูกค้าทุกประเภท
ต้องการ
ครับผมนะฮะแล้วคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ทุกรูปแบบ
ฮะ
ค่ะ
เพราะ tomorrow matters อืมนะครับไม่งั้นจะทำรายการนี้ทำไมล่ะก็เพื่อจะบอกท่านผู้ชมนี่แหละนะครับเราทุกคนที่นี่คิดถึงครับนะฮะถ้าคนละนิดคนละหน่อยใครสามารถจะคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆได้
นะคะ ใช่
แล้วสามารถที่จะตอบโจทย์นี้นะครับมันมันมาช่วยกันสองแรงแข่งขันนะครับมันก็จะทำให้พรุ่งนี้
ค่ะ
มันยังมีความหมายและมีความสำคัญสำหรับเราโลกก็ยังน่าอยู่เพราะว่าพวกเรามีหัวใจ
ใช่ ค่ะ ใจสีเขียวค่ะ
สีเขียวนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Green Heart นะฮะเอาไว้ติดตามกันต่อไปมีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันอีกเยอะวันนี้คุณกิติบุญประคองพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว